มันสั่นมันคน
ไฟฟ้าลัดวงจรบ่
อืม
คานอนเนาะไผก็สิทันได้อีหยังเนาะ
อืม ยามนอนเนาะ
เขาโทรดุนแล้ววะ
เฮ้ย เขาไปโอ้ยมันบ่หักกู้ภัยหามันตัดสายตัดสาย
โอ้เนาะ
กู้ภัยเนี่ยนะ
เออ
ดับเพลิงเออกู้ภัย
พวกนั้นนะ รถดับเพลิงนะ รอถ่ายให้ดับเพลิงมานี่นะ นี่ยามมันใหม่ตัวสั้นเขามันอยู่ก็
แล้วยุ่งงานเขาจะมีจะคน
จักก็บ่
ออกออกได้จะคนสั่น
บ่ฮู้
เขาจะออกได้คือว่าออกได้คนเดียวอ่ะ
กูก็บ่ฮู้หั่นล่ะ
เบิดเฮือนนี่นะออกมาได้คนเดียว
แม่นว่ะ
บ่ว่า ก็สิบ่เอิ้นกันออกมา
แล้วผัวเราลูก
ถ้าเมียออกได้ลูก
ยังมีเราบอก
บ่แม่บ่ได้อยู่นี่
แต่ว่าเราห้องนะห้องลูก
เอาคือได้ยินเขาจะว่าว่ายังมีคนอยู่หัน
เนี่ย
มีก็สิแม่นน้องแม่นเอื้อยหั่นล่ะ
ลูกเรามีคน
ลูกผู้เดียว
โอ้ยตาย รถรถนานแล้วรถไงคันนั้นนานแล้วก็เจ๊ก
อยู่ผาขาว
นี่เราย้ายบ่ได้นี่คันนี้ย้ายได้มันบ่
เออ มันง่ายบ่ได้ ได้เอาน้ำฉีดไปแล้วคันนั้นน่ะ
อันนั้นมันผัวเราบ่
รถดับเพลิงกับโบมาบัดนี้
เออคือสิแม่ บ่ผัวกับแม่น้อง
เห็นเขาว่าคือว่า ว่ายังแม่ว่าสัน
บ่แม่อยู่ข้างหลังอีกแม่
ฟางนอนเนาะ
แม่อยู่พุ่น อยู่อุดมผล กู้ภัยก็สิมาให้เขาไวๆดูก็บ่
ยังว่าไม่ไม่ทั้ง
เอออันพวกอันดับเพลิงหั่นนะ
เว้นไม่ทั้งลุมว่ะไม่ทั้งลุมขึ้นไปว่ะ
อืมอืมไม่อยู่ลุมก่อนแต่ตุ้มตุ้มอีวอนเนี่ยมันได้ยินเสียงมันว่ามันคนยิงกัน
แม่นบอก
ปานเสียงปืนว่าซั่น
อ๋อแห้งใหม่แห้งขึ้นเลยบัดนี้
อืม มันฝนบ่ตกเนาะมันฝนตกเอาแฮงซอยนะจะไป
ฮัลโหลฝนปัดยิบยิบหนึ่ง
ฝนก็ซอย โอ้กูเลยหาเจ็บกูสั่นขาสั่นไปเกาะ มันไง
กำลังมาว่าสั้น
เพื่อจะไปเอาน้ำเลย
อยู่นี่นะอยู่ผาขาวแถวนี้
ขอความช่วยเหลือเขาว่ามีอย่างมาช่วยเลย บ้านเขาเกิดอย่างกับบุคคลนั่นสิแหละ แล้วเขาว่าโตใครโตมันเนาะ มันเป็นอันนี้แหละ มันช่วยอย่างบ่ได้
อ้ารถดับเพลิงอะนะ
อืม มันสิได้ที่ ไหม้จนเบิดเนาะ เฮือนดินก็ไหม้เนาะ ไฟนี่ก็ได้
โอ้มันมีมีประตูมีอย่างเด้ผักโกกผักกั้งอหย่างเด้
ไฟฟ้า อืม มันเป็นงามใช่กันแล้วมันเป็นไหม้ปี๊ดไปเลย โอ้โหมันไล่อยู่นี่แหละบ่มีผู้ใดช่วยเหลือ
เงินอีหยังก็ซี อีโอ หยังก็เขาว่านะ
ตัวนี้หวะ
อืม
รถก็ออกบ่ทันแต่ว่าเขาน้ำหกแล้วนะรถเขานะ โอ้โอ้โอ้
เออกระเจรถอีหยังก็บ่ได้เด้แม่นบ่
โอ้ มันสิระเบิดเด้เกี่ยวออกเด้อมันดังจังน่ะ มันเด็กมาแล้ว
อยู่นี่นะตุนอยู่ผ้าขาวนี่นะอยู่นี่นะตุนต้นหน้าเฮือนนั่นเอลาดนี่นะ
มาไปกู้ภัยสินะบนดับเพลิงซะ
รถดับเพลิงผัดมาผัดรถกู้ภัยมาสิได้หยัง
กู้ภัยเขาทำอย่างแล้ว
นี่นะตุน
มาซอยไล่สด กู้ภัยมีแต่มาซอยไล่สด
อืมบ่ได้มาหยังเด้ หากับใหม่เนี่ยนะตุนรถดับเพลิงยังไม่ได้มาจากคันนะ หากับใหม่วังเศร้านี่นะ อยู่ผ้าขาวข้างกันนี่นี่นะ รถดับเพลิงเศร้าเที่ยวว่า ตายรถดับเพลิงนะ ก็สิไหม้เบิดหลัง นี่นะนุยข้างอันนี้นะนุย เส้นลุ่มนี่ ผ้าขาวนี่นะ รถดับเพลิงซ่าเอาแท้ว่า อยู่ผ้าขาว ข้างอันอพาร์ตเมนต์ โทรหาแต่โดนรถดับเพลิงยังบ่มาฮอด แม่นทางพัดเขากำลังแปลงแน่ เห็นไผว่าคนออกบ่ได้ติบ่ โทรแต่ดนแต่ดีรถดับเพลิงจนไฟสิดับเองยังบ่มาบัดนี้ อยู่ผาขาว ข้างอพาร์ตเมนต์ บ่แน่ใจเห็นเขาว่ายังจะคนคนหนึ่งบ่ ถ้ารถดับเพลิงจัก ชั่วโมงแล้วยังบ่เห็น ไม่ใช่อีก เอา